ข้างหลังผมนี่เพิ่นกำลังตกกล้าครับ แดดบักอย่างร้อนเลยครับ มีอยู่คนหลายมุมครับนี่ ข้างหลังก็มีอีกมุมหนึ่งครับ อันนี้กำลังหลกกล้าครับ ทุ่งนาระหว่างบ้านตาเณรกับบ้านย่าน้องครับ หลกกล้าไปดำนาครับมื้อนี้ พ่อได้มื้อละจักมัดนี่
ฮะ
มื้อละจักมัด
ได้มือละสองร้อยสอง
สองร้อยมัดพู้นบ่ คือเก่งแท้
มันเป็นเขาว่านกับมันกล้าไทยแล้วเขาว่านได้ดิ
บ่
แมน
อ้าวเราไปดำไส
มันสิลงไปดำตรงอีกตรงนึงไหม
โอ้ อันนี้คือข้าวหว่าน นาผู้เดียวเลย อันนี้มานั่งให้กำลังใจบ่ครับ นั่งให้กำลังใจบ่ นาพ่อหรือว่าเพิ่นจ้างเพิ่น
จ้าง
บ่
เขาขี่รถไป
อ๋อ จ้างหลายปานใด
เขาจ้างมัดละสี่บาทสามบาทสี่บาท
มัดละสี่บาท
แมน
เอาแล้ว เราแล้วได้มัดหลายเราก็ได้เงินหลาย
แมน
บ่ ไผเป็นคนนับให้
เขาก็นับไปจังซี่แหล้ว
บ่
เขาลงได้หลายไปแล้วลงได้ร้อยหนึ่งเขาก็ได้เงินสี่ร้อยจังซี่นะ
มื้อหนึ่งแสดงว่ามื้อประมาณสี่ร้อยมัด
บ่ถึง
สองร้อย
ร้อยกว่าคันคันมันเป็นกาคันกาเขาตกไว้นี่มันสิได้อยู่สองร้อย
ก็มื้อละสี่ร้อยบ่ล่ะ เฮ็ดเริ่มงานจักโมง
มันก็แล้วแต่ผู้ออกมาสวยบอกมาเศร้าจังซี่แหมมันแบบว่าตัวนี้แบบว่าคล้ายๆกับแบบว่าเขาบ่ได้บังคับแล้วแต่เฮาสิมาแต่เช้า
บ่
เช้าก็ได้สวยก็ได้จังซี่แหม
ประมาณจักชั่วโมงครับพ่อเฮ็ด
ฮะ
ประมาณจักชั่วโมงพ่อเฮ็ด ห้าชั่วโมงได้บ่
มันก็สิในราวนี่เนาะสี่ เพราะ
โอ้
ต้องมาลกแล้วเราต้องกลับคืนไปกินข้าวเป็นชั่วโมงเดียวจะออก
อ๋อแล้วก็กลับมาอีก
แม่น
โอ้เฮ็ดเบิดมื้อก็ได้แล้วแต่เรา
เขาคือเขาเฮ็ดเบิดมื้อเขาได้หลายเขาก็ได้
อยากได้หลายก็เฮ็ดหลาย
แม่นอยากได้หน่อยก็จั่งซี้แล้วผู้ละห้าสิบหกสิบก็หนีไปจั่งซี้แหล้ว
อือเขาบ่ว่า
บ่คือบ่แม่นงานรายวันแม่นเป็นงาน
เหมาจ่ายแล้วแต่ได้
เออ
มันหลายก็เฮ็ดหลาย
แม่น
อ้าวคันเฮ็ดไผสิเป็นคนตรวจมัดน้อยมัดใหญ่
เขาบ่ได้ตรวจ
เราต้องซื่อสัตย์บ่
คือเช็กไปว่าได้จักมัดจักมัดจั่งซี้เขาก็แล้วไปเลยจั่งซี้แหม
อืมเราซื่อสัตย์เอง
อืม
คันมัดน้อยมันก็ได้หลายแล้ว
มันก็แนวเขานี่เขาก็บ่กล้าเฮ็ดแล้วมัดน้อยๆแม่นบ่เขาก็เฮ็ดมัดพอดีรุ่นกลางจั่งซี้
อืม ครับ
มัดน้อยมันก็บ่คือแม่นบ่
เขาก็บ่จ้างแล้ว
อืมเขาก็เพราะเขาต้องการกล้าหลายเขาต้องการหกเจ็ดร้อยพู้น
ครับอ๋อ
กล้าอยู่นี่ก็สิประมาณจักสี่ร้อยกว่าห้าร้อยตัวนี้
ครับมื้อ
ทั้งหมดรวมกันทั้งหมด
พ่อได้ร้อยแล้วไปนี่
เออได้แล้วนี่ล่ะ
โอ้สุดยอดเลย
นี่ก็สิเมียบ้านแล้วนี่
ได้สี่ร้อยแล้วมื้อนี้
เออสี่ร้อยสี่ร้อยกว่าพุ่นล่ะ
กำละสี่บาท
ก็สิประมาณจักกล้าก็สิประมาณประมาณร้อยยี่สิบมัด
ครับ
ประมาณยี่สิบชั่วโมงนึงก็เมียบ้านแล้วโอ้จักยี่สิบมัด
ผู้ใดเป็นคนกำหนดราคา
บ่มีคนกำหนดนะ
เขาจ้างจั่งซี้มาบ่
คือเขาเสนอขึ้นให้เลยเพราะว่าคันมัดละสองบาทสามบาทก็บ่มันสิบ่ค่อยมีคนมาลกให้จั่งซี้นะ
คันต้องสี่บาท
แม่นเพราะว่ามันบ่แม่นกล้ามันเขาว่าแล้วมันลกยาก
อ๋อ
เป็นลกยากคันมันตะกร้านั่นเว้ยเขาเอาหมดแล้ว
คือบ่ห้าบาท
ฮะ
คือบ่ห้าบาท
อืม
แพงโพดบ่ห้าบาท
มันแดดพวกผู้หญิงมันลกบ่ได้เดะนี่
อ๋อเอาหมดถุงเลยบ่มื้อนี้
ครับลงได้เท่าเท่านั้นครับ
เราไปดำไส
คนกำ
ตะกร้าหว่านกับตะกร้ามันต่างจั่งใด
คือกล้าเขาหว่านคือเขาหว่านน้อยเขามาเขานะตัวนี้เขาหว่านเขาดิบเลยแหม
อืม
หมู่ที่ว่าเขาตะกร้านั่นคือเขามาเขามันเกิดหน่อแล้วเขาจั่งว่าไปหว่าน
ครับข้าวมันต่างกัน
แม่นแล้วมันก็ลกง่ายกว่ากันอีก
อ๋อคันหว่านนี่รกยาก
นี่แล้วเขาหว่านแล้วเขาก็คาดถมไว้จั่งซี้แล้วมันก็เป็นฝังดินไปเลยแหม
อ๋อรากมัน
มันอยู่เลิก
ยึดดินเก่ง
มันอยู่เลิกมันอยู่เลิก
อ๋อครับมันก็เลยยากเนาะ
เออมันก็เลยแน่นมันก็เลยเป็นกล้าแน่นไปเลยเป็นดินมันก็
ครับ เราก็เมื่อย
โอ้ยบ่ว่าแต่เมื่อยแล้วตั้งหลายก็ได้ยี่สิบบาทก็ดีแล้ว
แม่ยิงเลยบ่ได้เฮ็ด
อยากเฮ็ดก็เฮ็ดคือกันแบบอดได้คันเตะออกคือเขาบ่ได้ห้ามจั่งซี้นะผู้ใดมาก็มาจั่งซี้แหม
ครับเราก็ต้องเตะดินออกแรงอีก
อือต้องเตะดินออกให้เขานำบ่ได้ห้ามแล้วผู้ใดอยากมาลกก็สิบมัดซาวมัดก็แล้วแต่
ผมเห็นพ่อลกกำสี่เทื่อพู้น
พูดแล้ว สี่เที่ยห้าเที่ยพู้นแหล้วลางเที่ย
มัดหนึ่งประมาณจักต้น
ได้กลับไปเที่ยละน้อยไหม
มัดหนึ่งประมาณจักต้นครับ
อู้กากำหนดคำนวณบ่ได้
เพราะว่าสี่ สี่เทื่อนี่แต่ละเทื่อก็ประมาณเกือบยี่สิบกำพู้น
ถ้าเป็นต้นก็เป็นร้อยแหล้วแต่ละกำคันเป็น
ครับ เห็น
กาเป็นเออ
เห็น เห็นลาวหลายเทื่ออยู่
เออสองร้อยสามร้อยแล้ว
เห็นลาวเทื่อละยี่สิบเทื่อพู้น หลายแล้วแต่ละกำนี่
อืม
กว่าสิได้แต่ละกำเนาะ
โอ้ยก็สิได้แต่ละกำแต่ละมัดอยู่ซานี่แหล้ว อุตส่าห์แหน่ก็หมดมือก็ศีรษะห้าสิบไป
เรายกไม้แนวตั้งมาเองบ่
แม่น
ของไผของมันบ่
อือแต่บ่นี้เราก็เฮ็ดจั่งซี้แล้วนี่มันมันก็บ่ลึกมันก็บ่ยาวมันก็แค่นี้เองบ่ยาวเดะ มันก็ส่ำนี้เอง
อืมเราก็
มันก็ย้ายไปเรื่อยจั่งซี้
เราก็ผลิตมาเอง
อือจั่งซี้แล้วก็ย้ายไปนำเรื่อย
แสดงว่าเราเป็นมืออาชีพเนาะ เราก็ผลิตมาเพื่อให้เราใช้สำหรับเรา
แม่น
ผู้สูงผู้เตี้ยก็ต้องสร้างเอง
แม่นมันสะดวกสบายเราของเรา
แก้ปวดหลังบ่
ฮะปวดปวดเอวปวดหลังปวดสันหลัง
ก็เลยอันนี้มาทุ่นแรง
อันนี้เวลาเราลุกแล้วเราก็ต้องยืนทุ่ง
มันง่าย
แม่น
โอ้ แต่กี้ผมบ่มีอันนี้ ผมก้มขึ้นก้มลงอยู่
แต่กี้เขาสิแบบว่าหนึ่งคันส่วนมากขาโคกก็สิสูงแต่แต่คันเทียสูงแต่แต่เก้าอี้ไว้ซั่น
เออ ๆ มันเงย
เออ
เมื่อย
แล้วก็เลยเป็นเจ็บหลังปวดเอวไปบัดนี้บ่ได้เงย
อ๋อ ตอนนี้ยังดีขึ้นเนาะ
เออลุกแล้วเราก็ยังได้เงยขึ้น
ครับ ครับ
เอาเลยครับ
ไกลๆพู้นก็มี มีคนตกกล้าประมาณหกคนครับ ด้านนู้นก็คนหนึ่ง แต่ว่าเป็นที่นาของเจ้าของเดียวกันครับ
ท่านแล้วไว้มาเด้อนี่
นี่ครับผมยางนำคันแท่นาครับ กำลังดำนาครับ บรรยากาศดีมากครับ คันบ่มีแนวตั้ง
แม่นแล้วปวดเอว
อ๋อ อันนี้คือรถปวดเอว เอา เข้าไว้ข้างสูงสูงเราก็มัด คันซั้นเราสิเงยขึ้นเงยลงบ่ อ๋อ เข้าใจแล้ว คือบ่ซื้อหุ่นยนต์มาดึงกล้าโลด เราก็บ่ต้องก้ม อากาศร้อนมากครับ ผมเข้าหมู่บ้านก่อน ไม่ไหว พี่เขาต้องหลกกล้าทั้งวันครับ แต่ว่าผมมาแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ ผมร้อนมากครับตอนนี้ ทุ่งนา เมืองจำปาขานครับ ทุ่งกุลาร้องไห้ครับ บ่อพันขัน ร้อนมากครับ ไปแล้ววะจ้า
ครับ กลับมาดำมอง
<laughs>